โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม tgpl Play With You ครับ อยู่กับผมนะกิ้งนะ ก็ map ที่วันนี้ออกกลางสะพานครับ รายชื่อผู้เล่นฝั่งผมครับ มีเม็กมีนูครับ เล่นแจ็คครับ ผมเองครับ แล้วก็มี Neo E S P S of Win ครับ น้องไฟครับ เล่นทาริกครับ มีราเกลครับ เล่นทางคาซิกครับ มีเทปซ่าเล่นเบรนครับ แล้วก็ทางซาเกอร์สติ๊กเล่นไลท์ครับ ส่วนทางทีมสีม่วงครับ มีไมค์กูเกิลครับ เล่นซิก เหมือนกันนะ แล้วก็มีทางมัสซูมครับ เล่นทางคาทาลีน่าครับ มีซ่าแซซครับ เล่นนิเดลี มีลิมเล่นเคล แล้วก็มีบัวหนึ่งสองสองเล่นมิดฟอร์จูนครับ โอ้ก็จะเรียกชื่อหมด <laughs> เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วเราออกเป็นสายแท้งดีกว่าครับ แล้วอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ทาริกเบนกับคาซิกไปเปิดทางเคลได้ก่อน เรายังไม่รู้เรื่องเลยทำไมเขาไม่เปิดกันเร็วเหลือเกิน <laughs> แล้วแล้ว เราไม่เปิดกันเร็วเหลือเกินแล้วนึงครับ เราหาก่อนครับ เราจะออก เราจะออกเนี่ยครับ นี่ครับ เราออกสายแท้งครับ เราออกสายแท้งเราออกสายแท้ง ออกสายแท้งเราออกสายแท้ง
Leave no one standing.
แล้วครับ นี่ครับ เราต้องเป็นคนเปิดครับ
On.
ก็เนี่ยครับทาริกับสตันทางบัวไว้ได้แล้วเนี่ยครับเข้ามาคาซิกกระโดดเข้ามาคาซิกกระโดดเข้ามาแล้วทาซิผมรีบตายไว้สตันไปหนึ่งทีแล้วนี่ครับเนี่ยแล้วกระโดดเข้าไปล้าช็อตอีกทีเดียวทีเดียวครับแล้วเป็นคาซิกครับที่เก็บตามล้าทางคาทาลีน่าไปได้ครับ แล้วก็ นี่ครับสกอร์ตอนนี้ครับผ่านไป ไม่ถึงสองนาทีดีครับ สองต่อศูนย์ เรารอโดดเท่าอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ
Ready for
เดี๋ยวคาซิกก็รออยู่นะ ฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะเหลือสามคนครับ เราก็เห็นใจครับ แต่เข้าใจแต่ทำไม่ได้จริงๆครับ โอ้ยจะโดนเบนครับ กลาง skill ไปแต่ก็ไม่โดนนะ เนี่ยครับเขารอผมเปิดครับ รอเป็นผมเป็นแนวหน้าครับ
Bring it on.
แล้วเข้ามาแล้วแล้วด็อกไปสวยงามแล้วเบสกดสตาร์ทไปแล้วทางทางลีเข้าไปครับแล้วก็กำลังจะตายแล้วก็กดโล่ออกมาครับ สวยโหเกือบครับ เกือบทำให้ทีมเสียชีวิตครับ
Let me at 'em.
นี่ครับคาซิกก็ปา skill นะ skill ของเขาครับ skill สอง เราลืมชื่อ ปา skill ของเขาต่อไปเรื่อยๆนะ ครับ เราเล่นต้องเล่นเป็นตัวเปิดครับ ครับนี่ผมตอดจริง นี่ไงเราเลาะเรียบร้อยครับเป็นทาริกครับที่ตามเข้าไปเก็บศพได้ทางมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับ เราก็ไม่ได้พาครับเราห่วงแต่เล่นจริงๆครับเราสารภาพได้เลยครับ แต่ทาริกก็มาตีป้อมเนี่ยครับแล้วเคลครับเคลเคลครับแล้วเคลเออแล้วคาตาลีน่าไปจากไหนแล้วคาตาลีน่าครับโดนคาตีเก็บไม่ได้แล้วเราก็ลิฟต์ไตออกมาเราเนี่ยครับเคาน์เตอร์ไตออกมาแล้วทาริกครับแปดออกมาหนีออกมานะ เราไม่กลัวครับ เราต้องให้เขาเก็บครับ เราเป็นผู้ชายอกสามศอกครับ รอเขาออกมาก่อนครับเราจะโดดลิฟต์เราจะลิฟต์สไตล์ใส่หน้าเขาครับ แล้วหูวี่ทางเบนครับ ไม่เฉียวเฉียวปลายไปนะ อันนี้ครับสกอร์ครับผ่านไปสี่นาทีครับ แต่ต่อศูนย์แล้วทาริกมา stun ไปได้สวยงามเหลือเกินสวยงามเหลือเกินแล้วเข้ามาแล้วก็เป็นแจ็คครับที่เก็บลาช็อตมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับแต่กี้คาซิกก็โดดเข้ามาซ้อนได้สวยเหมือนกันครับ อันนี้ครับเราก็มุดป่าฝ่าดงกันอยู่แถวนี้ครับ ใน Google หลุดนะสงสัยว่าเดี๋ยวก็น่าจะเข้ามาครับ ยู เอส of จินครับ มีการต่อสกิลตรงนี้คาทีน่าก็ปามีดใส่ครับแต่เราไม่สะเทือนครับ last shot minion ได้เยอะมากแล้วเข้ามาแล้วแล้วเราเข้ามาแล้ว แล้วเข้ามาครับคนเดียวเปลี่ยวๆเราก็เอาครับเราก็เอาเหมือนกันแล้วเนี่ยครับเข้ามาครับเป็นเกลเปิดก่อปูแล้วเรากำลังจะตายแล้วทาริกเออคุณไปเข้าไปทำไมคุณไปเข้าไปทำไมไม่รู้ครับแล้วโดนลิฟสไตล์ไปอีกทีครับโดนลิฟต์ฟาตูเก็บไม่ได้ครับแล้วทางเนี่ยครับเข้ามาครับคาซิเข้ามาโดนป้อมยิงอยู่แล้วกำลังจะตายแต่ก็ออกไปได้ครับก่อนออกครับเขาก็ฆ่า ทาง เขาก็ฆ่าไม่ได้นะ เสียใจด้วยครับคุณสมัยลี่ครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงแล้ว เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเราคิดก่อนว่าเอาไงดีครับ เนี่ยทางเบนก็กดอันติยัดเข้าไปแล้วมันจริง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 เก็บทางมิดฟอร์จูนไม่ได้แล้วก็เรียบร้อยเก็บมิดฟอร์จูนไม่ได้แค่คนเดียวครับสำหรับทางเบนนะ นะครับเราต้องเป็นตัวเปิดครับ เราไม่มีใครเปิดเราก็ต้องเปิดครับแล้วเนี่ยครับเข้ามากระโดดครับ แล้วเขาเข้ามาทำไมไม่รู้แล้วกระโดดเข้ามาสำหรับทางคารีน่าครับพยายามจะกด ulti ครับแต่ตัวอยู่ฝั่งผมเยอะเหลือเกิน เนี่ยทาริกก็เดินเข้าไปค้ำอีกแล้วครับ แล้วเราเข้าไปเข้าไปหวดก่อนเลยครับ เราไม่สนใจครับเราหวดได้เราหวดก่อนเลยครับ แล้วนี่ครับมาแล้ว บอกเขาให้ครับ แล้วเนี่ยครับเข้าไปโดนแล้วโดนคาตาลีน่าปั่นแล้วพวกเขาปั่นป้อมกันอยู่เขาไม่สนใจเราเลยต้องแปะตัวเข้ามาครับแล้วทีมก็ตามเอาออกมา โอ้ยขอบคุณครับที่ช่วยชีวิตผมไว้ครับ แปดนั้นที่ช่วยชีวิตผมไว้ทางเบนก็ กด skill ได้สวยนะ เขาฮิวกันมาครับแล้วเราต้องการฮิวครับแต่เขาก็แย่งเรา แล้วเนี่ยครับ stun เข้ามาแล้วสำหรับทาง เคาน์เตอร์ stun ครับสวยๆสำหรับทางแล้วก็ขอตีทีนึงขอตีทีนึงแล้วก็เรียบร้อยเป็นเบนครับที่เก็บมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับแล้วเนี่ยครับที่ก็ไปเก็บ kill ที่แนวหลังแล้วคาตาลีน่ายืนบวกกันอยู่แล้วก็เป็นเบนที่เก็บ double kill ไปได้ครับ เรียบร้อยสวยงามมากครับ ตอนนี้ครับสกอร์ครับผ่านไปเจ็ดนาทีครับสิบเอ็ดต่อสองครับ แล้วก็เนี่ยครับ เราไม่ได้รีบจบเกมนะ เราตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ แล้วนี่ครับเราเข้ามาคนเดียวครับเปรียวๆแล้วก็เข้าได้ครับแต่ทางคาตาลีน่าครับจัดการเก็บผมไม่ได้นะกระโดดเข้ามาปั่นหัวส่วนทางเบนก็ล้าช็อตป้อมไม่ได้ครับ <coughs> เราออกแต่ของเลือดทั้งนั้นเลยครับจังหวะนี้แล้วเนี่ยเคลเข้ามาเตะแล้วโดนคาติกตวัดทีเดียวครับเก็บมิดฟอร์จูนไม่ได้แล้วคาตาลีน่าเข้ามาปั่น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 ครับแต่โดนหลุดไปได้ด้วยทาง เบนครับแล้วก็เรียบร้อยเป็นทาริกที่เก็บ double kill ไว้ได้สวยงามครับเก็บทางคาตาลีน่ากับเคลไปได้นะ นี่ครับสงสัยเกมจะจบไวครับ ขอโทษด้วยครับ เราก็ต้องขอโทษด้วยครับที่มันเกิดอาการอุบัติเหตุก่อนเข้าเกมนะแล้วก็ตามนั้นครับ เราต้องบอกว่าเราขอโทษจริงๆครับแล้ววัวถึงสองกด ulti มาครับแล้วก็โดนแล้วเรียบร้อยเป็นทาริกที่เก็บ kill ไปได้แล้วครับเก็บมิดฟอร์จูนไปได้ครับ skill ลุมกันสี่ตัวแล้วนี่ครับทางเคลก็โยน skill เข้ามาแล้วเราก็เข้าไปคาติกก็โดดเข้ามาตามสวยงามเหลือเกินครับสวยงามเหลือเกินสวยงามเหลือเกินเปิดก่อตู้เอาสิเปิดก่อแล้วแล้วก็ลิกหูแต่เคลก็เปิด ulti ของเขาครับแต่หลังจากนั้นครับแจ็คก็ เนี่ยครับตามเข้ามาเก็บคลาสกันแล้วก็เรียบร้อยเป็น double kill ของแจ็คครับเก็บคาทาลีน่าไปได้อีกครับ แล้วเข้าใจครับว่าสามต่อห้าครับ เรารีบเหรอเราไม่รีบแล้วแต่ทางนี้ครับคาทาลีน่าก็ไปเก็บทางเบนไปได้อีกเราไม่ได้รีบเลยเราก็ว่าเราก็เข้าเฉยๆครับคุณอีคิวบัตนะ แล้วนี่ครับเขาจะทำโอ้โหเกลครับตบดางทาลิกของของไปล่วงไปแล้วแล้วเราก็หนีเอาชีวิตรอดแล้วเราขอเก็บยูก่อน เราเก็บยูก่อน นี่ก็ เอาดิเอาดิเอาวะละเอาวะละเข้ามาแล้วแล้วโดนยิงคาตาลีน่าเข้ามาปัดไปหนึ่งทีแล้วเคลตามผมอยู่แล้วกำลังจะตายแล้วเขากำลังจะตายเคลก็วิ่งไล่ตามมาแต่คาซิกครับเป็นผู้ช่วยยิงของผมจริงๆครับเขากระโดดเข้ามาช่วยชีวิตได้แล้วคาตาลีน่าก็ปัด ulti ครับแล้วก็รอดไปได้ทั้งสองคนครับคาซิกกับทางแจ็คครับ โอ้นี่ครับเลือดขึ้นมานิดนึงครับ แล้วเขาก็มาแล้ว โอ้ยแล้วเขาไม่ตายแล้วเราก็ตายแทนครับเป็นทางเกลที่เก็บหัวเก็บแจ็คไม่ได้แล้วคาซิครับตามไปเก็บ double kill ครับเก็บทางคาทาลีน่ากับมิฟอร์จูนได้แล้วก็เป็น triple kill ของทางคาซิครับเก็บรวดหมดยกทีมครับ ก็ต้องเห็นใจทีมสีม่วงนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในกุ้นอยู่สามคนครับ เราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับ เพราะว่ามัน reconnect กลับมาไม่ได้ตั้งหลายคนครับ เราขอโทษอีกครั้งครับกับความผิดพลาดครั้งนี้ครับ แล้วครั้งหน้าครับเราสัญญาว่าเราจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ แล้วก็น่าจะจบเกมครับฝั่งผมก็ชนะด้วยครับ นั่นก็ เราก็พูดไม่ถูกครับเราก็รู้สึกว่าเออทีมสีม่วงเขาก็สู้เต็มที่แล้วครับเราขอบคุณทีมสีม่วงครับสปิริตเขาจริงๆนะ เราขอบคุณสปิริตของเขาครับที่เอาจริงๆอันนี้ครับเคลไล่ฟันอยู่ไล่ฟันทางคาลิกอยู่แล้วคาลิกก็หนีไม่ได้คาลิกถึงมากครับมีนี่ครับลูนิกบาวบอก มีวันเดอร์เมลแล้วแล้วก็ ทางเบนก็หลุดออกไปครับ
Battle.
นี่ครับ stun ไว้ครับทาง stun ไว้ครับ เราหาตัวลิฟสไตล์ก่อนเราหาตัวลิฟสไตล์ก่อนแล้วเราโดนเลเซอร์ยิงครับแต่เอาหนีออกมาได้เฉยเลยเราหนีออกมาได้เฉยเลยแล้วกำลังโดนคาตาลีน่าฟันแล้วทางคาซิกระโดดเข้ามา ซ้อนได้สวยครับเก็บทางคาทาลีน่าไปได้ครับเราก็เกือบตายเหมือนกันแล้วนี่ครับ ขาป้อมครับกด ulti ขาป้อมสำหรับทางเบนแล้วก็เก็บ ทางเคลไปได้ครับส่วนทางเลเซอร์ครับก็ยิง ทางเบนล่วงครับแล้วเรากระโดดเข้าไปเอาเขาเหมือนกันครับต่างคนต่างแรกเลยมิสฟอร์จูนกับทางแจ็คครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็จบเกมครับเราต้อง เอาเล่าก่อน เราครับ ผมนายกิ้งครับขอ
ขอโทษ
งามหนึ่งทีครับ เนื่องด้วยอาการหลุดทั้งหลายครับการค้างก่อนเริ่มเกมครับ เราขอโทษแล้วเราขอบคุณจริงๆครับสำหรับทางทีมสีม่วงครับที่มาร่วมสนุกกับเราครับถึงแม้เขาจะจะมีแค่สามคนเขาก็สู้อย่างเต็มที่นะ โอเคป่ะหรือจะเอาอีกเกมนึง
The Howling Abyss,
มีเวลาอีกสิบห้านาทีพอไหมอ่ะ
a bottomless crevasse surrounded by an ancient fortress carved into a glacier.
ไม่ บายได้ครับ <laughs> คิววัดครับ
No one remembers who built this place.
ตุ๊กตามู มู ครับ มันเป็นสิ่งที่ บอสของผมครับให้มาใช้ในรายการครับ
No one knows its purpose. No one
ถ้าเกิดเราเอาไปแจก ครับ
but me.
กลัวผมได้หลุดออกจากบ่า ครับ
Long before Ash and Sejuani,
จากปกติที่ก็แทบจะไม่มีคออยู่แล้วครับ
before magic shattered the broken peaks,
โอ้ย
before the desert swallowed Shurima.
แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ เดี๋ยวเราต้องขอบคุณเรียงเรียงคนจริงๆครับขอบคุณเรียงคนครับขอบคุณน้องไปครับนี่ โอ อี เอส พี เอส of Win นะที่เข้ามาร่วมสนุกครับขอบคุณลาเกลครับขอบคุณแคปซ่าครับแล้วก็ขอโทษซาเกอร์สติ๊กด้วยครับที่ไม่สามารถเข้าเกมได้ครับขอบคุณบัวหนึ่งสองสองครับขอบคุณลีมครับขอบคุณมาซูมแล้วก็ขอโทษ My Google กับซาแซดด้วยครับที่เกิดอาการอุบัติเหตุครั้งนี้นะ เราขอโทษจริงๆครับขอโทษจากใจครับมูมูขอโทษทันทีพร้อมผมครับหนึ่งสองสามขอโทษครับ แล้วโอกาสหน้าครับเราจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกครับเราจะเทสระบบก่อนเข้าครับเราจะทำทุกอย่างครับเพื่อไม่ให้ความสนุกอย่างนี้มันหลุดหายไปอีกนะ เราขอโทษจริงๆครับจากใจผมจริงๆครับว่าเราขอโทษครับ โอเคครับขอบคุณคุณอีคิวบัสด้วยครับที่อุตส่าห์มานั่งฟังผมบ่นอยู่คนเดียวครับ ขอโทษสมาอินดี้ด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเจอกันครับเพราะว่าเดี๋ยวห้าโมงจะมีรายการต่อนะเราก็ ทำอะไรไม่ได้ครับจริงๆเราอยากจะชดเชยให้ทุกคนครับด้วยการแจกตุ๊กตาครับแต่มันมีตัวเดียวครับแล้วก็บอสก็ต้องให้มาด้วยครับเราก็แจกไม่ได้ครับ ก็ตะกี้ครับเราตอนแรกครับเราก็อยากจะคัดหรอกครับแต่เห็นว่ามันเป็นเราเปิดห้องแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันครับ โอเคครับในครั้งหน้าขอบคุณคุณอีคิวบัสครับครั้งหน้าเราจะเอาไปปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับ ใช่ครับเราขอโทษด้วยครับ เรารีบเราขอโทษครับรีเรารีบเราอยากเล่น เราขอโทษนะขอโทษน้องไฟด้วยครับที่ทำให้เกมมัน เหมือนจะน่าเบื่อไปเลยครับเราขอโทษจริงๆนะขอโทษทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาอยู่เล่นครับตะกี้ครับขอบคุณทีมม่วงนะครับคุณบัวคุณลีมคุณมัตซูมครับ เราขอโทษคุณอีคิวบัสด้วยครับ เราขอโทษ โอเคครับสำหรับวันนี้นะ เราต้องลาไปแล้วครับจริงๆครับเราจะเข้าตั้งแต่ตอนสามโมงครึ่งครับแต่เรา ติดภารกิจจริงๆที่ไม่สามารถปลีกตัวออกมาได้ครับ เราขอโทษครับ ขอโทษจริงๆน้ำตาจะไหล จะไปอ้อนวอน กอดขาบอสบอกขอเวลาเพิ่มได้ไหมเนี่ย ก็ยังไม่ได้นะก็สำหรับวันนี้ครับผมนายกิ้งนะกับตุ๊กตาอามูมูแล้วก็ทีโม่ครับ น้ำตาจะไหลครับแต่มันยังไม่ไหลครับแล้วก็วันนี้ครับเราสามสองคนอีกสองตัวหนึ่งหนึ่งคนกับอีกสองตัวครับขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพรุ่งนี้ครับเจอกับเราอีกแน่นอนนะพรุ่งนี้อาจจะมาไวขึ้นนะอาจจะเป็นบ่ายสามโมงตรงก็เป็นได้ แล้ววันนี้ครับเราไปก่อนนะ สำหรับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเราทำเรียงตัวเลยเนี่ยครับ นี่ครับเอาหมูหมูด้วยอ่ะ ลืมไปครับห้าโมงครับใครที่ อยากรู้ว่า StarCraft มันแค่ไหนครับติดตามพี่ฟิเลนเซ่ได้ครับ ที่ช่องนี้ครับ ห้าโมงเย็นเจอพี่เขาแน่นอนครับ ตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบาย